จะมีพระโพธิสัตว์ระดับ7ขึ้นมาในโลกยุคคนเสื่อมจากโลกุตระนั้นซึ่งเป็นสยังอภิญญาผู้มีอาสภะแสดงออกมาให้เห็นได้แท้เป็นผู้รื้อฟื้นโลกุตระธรรมขึ้นมาในยุคที่คนเสื่อมนั้นอย่างผู้แกล้วกล้าอาจหาญ ประเสริฐองอาจผู้นำอันเป็นของมนุษย์ผู้ประเสริฐอันเป็นของโลกุตระ ผู้ใดมีความเป็นอาสภะในตนจริงก็แน่นอนว่าต้องมีบุคลิกที่เข้มแข็งและมีลักษณะเด่นมีลักษณะประเสริฐยอดเยี่ยมเลิศล้ำมีลักษณะในตนที่แสดงออกถึงความองอาจและแสดงออกในการเป็นผู้นำที่เห็นได้จริง โดยเฉพาะผู้อาสภะนี้ย่อมจะแสดงธรรมที่เป็นโลกุตระได้ชัดเจนแจ่มแจ้งมีหลักฐานยืนยันอ้างอิงได้จริงเป็นผลสำเร็จถึงขั้นนำพาผู้คนในยุคที่คนเสื่อมไปจากโลกุตระธรรมกันแล้วในยุคนั้นตามที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ว่า ศาสนาของพระองค์จะมีคนเสื่อมไปจากโลกุตระลงจริงในช่วงหนึ่งตามคำพยากรณ์ อานีสูตรพระไตรปิฎกเล่ม16ข้อ672ก็ในพุทธศักราช 2500 นี่เองที่เสื่อมแท้ แล้วจึงจะมีพระโพธิสัตว์ระดับ7เกิดขึ้นมาในโลกยุคคนเสื่อมจากโลกุตระนั้นซึ่งเป็นสยังอภิญญาผู้มีอาสภะแสดงออกมาให้เห็นได้แท้เป็นผู้ทำการรื้อฟื้นโลกุตระธรรมขึ้นมาในยุคที่คนเสื่อมนั้นอย่างผู้กล้ากล้าอาจหาญกระทั่งมีผู้คนบรรลุโลกุตระธรรมกันขึ้นมาใหม่ได้จริงมีความจริงปรากฏขึ้นมาให้คนในโลกยุคนั้นสัมผัสได้จริงว่าเกิดผู้คนเป็นอาริยบุคคลมีโลกุตระตรงตามธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเอหิปัสสิโกคือท้าทายให้มาพิสูจน์ได้ว่ามีความเป็นโลกุตระจริงๆตรวจสอบความจริงได้จากพระไตรปิฎกและหลักฐานต่างๆอื่นๆที่มีอยู่ ความเป็นโลกุตระธรรมนี้แหละที่เป็นเครื่องยืนยันว่าคนผู้นั้นจะประพฤติตรงตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่จะมีลักษณะจะมีสภาวะจริงจะมีการแสดงออกให้เห็นได้ทั้งสภาวะธรรมของคนแท้ๆทั้งภาษาพยัญชนะต่างๆทั้งทางใจทั้งทางกายทั้งนามธรรมทั้งรูปธรรมทั้งอาสภะทั้งไก่ตัวพี่หรือภาวะสองอันเป็นเทวธรรมในโลกจริงอ้างอิงยืนยันกันตรงๆให้พิสูจน์ได้ว่าตนเองเป็นไก่ตัวพี่ที่มีอาสภะภาวะคู่เอกนี้เพราะได้พิสูจน์ตนเองว่าพาผู้คนในยุคที่ท่านเกิดมานั้นปฏิบัติหลุดพ้นโลกิยธรรมสู่ความเป็นโลกุตระธรรมเป็นอาริยบุคคลครบสมณะสี่เหล่าไม่มีใครเสมอเหมือนคือสามารถช่วยคนให้เกิดโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ยืนยันให้คนในโลกเห็นได้กันจริงแท้พิสูจน์ได้ว่ามีคนจริงบรรลุจริงตรงตามพระไตรปิฎกแน่ชัด โดยเฉพาะในยุคนั้นๆก็ยืนยันตนเองได้ว่าตนเป็นไก่ตัวพี่เพราะมีอาสภะจริงแสดงออกให้เห็นได้หลัดๆตรงๆ ใครผู้มีปฏิภาณไหวพริบชนิดปัญญาสัมมาทิฏฐิแท้ก็จะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงสัตบุรุษผู้มีอาสภะและเป็นไก่ตัวพี่นี้ได้จริงๆคนผู้มีอาสภะจริงนั้นก็ย่อมแสดงลักษณะต่างๆที่เป็นอาสภะตามที่แปลออกมาเป็นภาษาไทยดังที่ได้คัดออกมาจากพจนานุกรมยืนยันแล้วผ่านมานั้น450เรายังมีพระไตรปิฎกยืนยันความจริงกันได้ ดังนั้นคนผู้ยิ่งรู้ตนเองได้ว่าตนเองเป็นไก่ตัวพี่ที่มีโลกุตระธรรมในยุคนั้นๆจริงก็จะประกาศตนได้ด้วยความจริงที่ตนเป็นผู้อาสภะนั่นเองยืนยันความจริง ใครได้สัมผัสกับผู้มีอาสภะจริงนี้จะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นอาสภะของคนผู้มีความจริงในความเป็นอาสภะแท้เพราะมีปัญญาจึงรู้ได้ ถ้าใครยังมีความรู้ความฉลาดแค่เฉโกยังไม่เป็นปัญญาแท้เพียงพอก็จะไม่เชื่อเพราะรู้เพราะเห็นด้วยปัญญายังไม่ได้นี้ก็จะยืนยันความจริงได้อีก ที่สาธยายมาทั้งหลายนั้นล้วนจากความจริงแท้ทั้งของตนเองทั้งที่มีคนผู้บรรลุตามทั้งยืนยันได้กับพระไตรปิฎกที่มีอยู่จึงสามารถตัดสินได้ด้วยหลักฐานต่างๆพระพุทธเจ้าตรัสความเป็นปัญญา8ไว้ชัดเจนยิ่งผู้ไม่ศึกษาความเป็นปัญญาก็แน่นอนย่อมไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงนี้ได้เลยก็จะยังมีแต่เชโกอยู่ คนผู้ใดไม่เริ่มด้วยปัญญาข้อหนึ่งในปัญญา8นี้ก็จะไม่มีปัญญาที่เป็นคุณวิเศษอุตริมนุสธรรมพิเศษยิ่งยอดนี้เพราะมันเป็นคุณธรรมที่เหนืออุตริจากธาตุรู้ชนิดโลกิยะเดิมของปุถุชนหรือคนเทวนิยมไปคนละโลก ผู้ใดก็ดีที่ได้พบเห็นสัตบุรุษผู้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิจริงตามปัญญาข้อหนึ่งในปัญญา8แต่ไม่รู้ไม่เชื่อความเป็นปัญญาของผู้เป็นสัตบุรุษนี้ เช่นในยุคพุทธศักราช 2500 นี้ที่เป็นยุคคนเสื่อมไปจากโลกุตระจริง คนผู้ไม่เชื่อก็จะไม่เรียนรู้ตามสัตบุรุษจริงคนผู้นี้ก็จะมิจฉาทิฏฐิในธรรมที่ตนเองยึดถืออยู่ทั้งพยัญชนะที่เป็นบัญญัติทั้งสภาวะที่เป็นจิตเจตสิกรูปนิพพานเพราะจะไม่ตรงตามสัตบุรุษที่พยายามสาธยายอธิบายแน่นอนแม้แต่คำว่าบุญก็ดีบาปก็ดีสมมติธรรมก็ดีปรมัตถธรรมก็ดีหรือภาวะสองที่เป็นเทวะทั้งหลาย แม้แต่ความเป็นกายเป็นจิต ซึ่งก็คือความเป็นเทวะที่เป็นภาวะสองของสรรพสิ่งนั้น ก็เป็นเรื่องสุดสำคัญยิ่งใหญ่ยิ่งยวด ที่ชาวเทวนิยมหรือเดียรถีโลกิยะที่ยังมีแต่เฉโกยังไม่สามารถจะเริ่มมีปัญญากันได้เลย พระโพธิสัตว์จึงจะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นปัญญาที่แตกต่างจากเฉโกอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนที่ซับซ้อนซ่อนเชิง ซ่อนความรู้ไว้ชนิดที่ผู้ตั้งใจศึกษาโลก ศึกษาอัตตาทั้งสองส่วน ให้ละเอียดถ่องแท้แยบคายลงไปถึงที่เกิด โยนิโสแท้ได้ จึงสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงสภาพหมุนรอบเชิงซ้อน ที่บาลีว่าคัมภีราวภาโสหรือปฏินิสักคะสุดสำคัญยิ่งใหญ่นี้กันจริงๆ ชัดเจนนะว่าปัญญานี้แตกต่างจากเฉโกของปุถุชนหรือเทวนิยมกันชนิดกลับดำเป็นขาวกันเลย ปุถุชนคนทั่วไปหรือคนเทวนิยมโลกีจึงจะต้องเริ่มด้วยปัญญาข้อหนึ่งในปัญญา8ที่เรากำลังนำมาแจกแจงสาธยายสู่กันฟังนี้ แล้วเจริญไปตามข้อ2กระทั่งถึงข้อ8ปัญญานั้นเป็นความรู้ใหม่ที่ไปคนละทิศทางคนละแบบอย่างกับความรู้ความฉลาดที่เป็นเฉโกของปุถุชนคนโลกีหรือชาวเทวนิยมทั้งหลายเป็นสัจจะแท้ ชนิดที่ใครจะบังอาจมีความรู้ความฉลาด ซึ่งเป็นโลกุตระธรรมขึ้นด้วยตนเองไม่ได้เลยเป็นอันขาด451ความรู้โลกุตระไม่ลึกลับ มีมนุษย์เป็นเจ้าของ ความรู้โลกุตระไม่ลึกลับ มีมนุษย์เป็นเจ้าของ คือพระพุทธเจ้าทรงเป็นเจ้าของ สามี ความรู้โลกุตระนี้ และโลกุตระก็เป็นธรรมะชนิดเดียวที่ปรากฏขึ้นในโลก มีให้มนุษย์ศึกษาจนบรรลุธรรมได้สูงสุดวิเศษสุด คือผู้ศึกษาสามารถเรียนรู้นั้นจะมีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นเทวะอัตตาพระเจ้า ที่เป็นภาษาแยกออกไป เรียกจิตนิยามในอาการต่างๆ ได้จนถึงขั้นมีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริง ว่าตนเองเป็นเจ้าของวิญญาณตัวจริง และสามารถทำให้วิญญาณเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์สูงสุดได้ และสามารถจัดการสลายวิญญาณตนเองให้หมดสิ้นไปชนิดที่วิญญาณสูญสิ้น จิตนิยามหมดสิ้น กลายเป็นดินน้ำลมไฟไปเลย ไม่กลับมารวมตัวเป็นวิญญาณได้อีกเด็ดขาดนิรันดร จึงยืนยันได้บริบูรณ์สมบูรณ์ว่าตัวเราเองแท้เป็นเจ้าของวิญญาณ อันคือจิตนิยามในธรรมนิยามห้าไม่ใช่พระเจ้าเป็นเจ้าของ พระเจ้าเองยังลึกลับ ยังไม่มีใครสามารถสัมผัสพระเจ้าได้เลย พระเจ้ามีแต่อยู่ในจินตนาการหรืออยู่ในลมลมแล้งๆลอยลมอยู่ ก็ยังเพ้อหาพระเจ้ากันอยู่ แต่พระพุทธเจ้ามีตัวจริงของคนจริงๆสัมผัสได้ ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนทุกคน ด้วยความรู้ความฉลาดที่เป็นโลกุตระที่เป็นปัญญาอันยิ่งของคน ความรู้ความฉลาดนี้จึงไม่ลึกลับสัมผัสได้จริง ความรู้ความฉลาดโลกุตระนี้เป็นของคนด้วยกันที่มีร่างกายของคนครบตาหูจมูกลิ้นกายและมีใจสัมผัสได้อยู่ในโลก จึงสุดพิเศษที่มีคนหรือมนุษย์นี่เองสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงพ้นความลึกลับ ที่สามารถพิสูจน์ได้ในความจริงที่เป็นวิญญาณถึงขั้นพระเจ้าจริงแท้ที่สุด และที่สุดแห่งที่สุด สามารถจัดการกับพระเจ้าซึ่งก็คือจิตนิยามหรือวิญญาณแท้ๆนี้ให้สลายกลายเป็นดินน้ำไฟลมสู่ปรินิพพานเป็นปริโยสารสำเร็จได้ วิญญาณคือตนเองของคนทุกคน วิญญาณไม่ใช่ของพระเจ้าที่ลึกลับอยู่ในจินตนาการนั่นเลย ความรู้ความฉลาดชนิดนี้ใครจะรู้ตามได้จะต้องเรียนรู้จากพระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของโลกุตรธรรมเท่านั้น ไม่เช่นนั้นก็ต้องรู้จักสัตบุรุษหรือผู้อยู่ในฐานะครู ผู้รับถ่ายทอดสืบทอดมาอย่างสัมมาทิฏฐิรู้จักอื่นไม่ได้ เพราะความรู้ความจริงนี้เป็นโลกุตระที่ผู้เป็นมนุษย์ด้วยกันแท้ๆคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง พระพุทธเจ้านี้มนุษย์สามัญปกติสัมผัสได้ยืนยันกันในโลกได้ถ้วนรอบบริบูรณ์ไม่ลึกลับ ซึ่งสามารถนำวิญญาณที่สูงส่งขั้นพระเจ้ามาเรียนรู้และปฏิบัติบรรลุความจริงว่ายิ่งใหญ่เป็นเจ้าของวิญญาณกันจริงๆได้สำเร็จสมบูรณ์ถึงที่สุดแยกความเป็นวิญญาณให้สูญแตกสลายหายไปเลยไม่เป็นนิรันดรตามความเชื่อที่เทวนิยมเชื่อกันจึงพิสูจน์ล้มล้างความรู้ความจริงของพระเจ้า และโลกุตระก็ไม่ใช่แบบโลกิยะของปุถุชนคนโลกที่ยังเป็นเทวนิยมอยู่ทั่วไปแน่จริงยิ่งกว่าแน่452 ความรู้ความฉลาดที่เป็นโลกุตระคือปัญญา เพราะความรู้ความฉลาดชนิดนี้ รู้จักรู้แจ้งรู้จริงเทวะคู่สำคัญยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือมีความรู้ความฉลาดเป็นปัญญา รู้จักรู้แจ้งรู้จริงสุขทุกข์ว่ามันคือมายา โลกุตระธรรมจึงเป็นความรู้ความจริง ซึ่งไม่ใช่ความรู้ความฉลาดที่รู้แค่ความดีความชั่ว อันชาวโลกิยะเทวนิยมทั้งหลายในทุกศาสนารู้กัน และติดอยู่เท่านั้น ความรู้ความจริงโลกุตระนั้นแยกแตกต่างออกไป ซึ่งตรงกันข้ามกับปุถุชนชาวโลกิยะหรือชาวเทวนิยมเดิม ที่เสพติดยึดอาการสุขในจิต